สวัสดีครับ ผมปอล้อโตนะครับ วันนี้มาอัปเดตผลงานครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังขาดการ set up อะไรอีกนิดหน่อย พร้อมทั้งรออะไหล่นะครับ เป็น Yamaha Exciter 150 ครับผม ยกชุดหน้าชุดหลังของ Aprilia RSV4 มาใส่นะครับ ดูตามภาพประกอบเลยนะครับ ก็จะมีโช้คหน้านะครับเป็น Upside Down Öhlins Radial Mount Brembo ครับผม ความสูงด้านหน้าเดี๋ยวจะปรับเซตอยู่นะฮะ ปั๊มบนยกมาใส่ได้ครับ ไม่ต้องตัดแต่งนะฮะ ท่อเป็น full ไทเทเนียมครับผม งานจากร้าน Euro Racing นะครับ ครับผมปั๊มหลัง ปั๊มกระทุ้งหลังก็ของ Brembo นะครับ ยกมาเหมือนกัน สวิงอาร์มหลังยกชุดครับ ความสูงครับผมปรับเซตให้คร่าวๆกันนะฮะ แม็กของ RSV4 นี่ติดมาเขาตัวนี้ไม่ limited จะเป็นแม็ก OZ ครับผม ยางหลังไซส์190 นะครับ 190 จะค่อนข้างใหญ่เต็มพอดีครับ สเตอร์หลังผมสั่งเป็น CNC นะครับกำลังส่งไดสีอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วเป็นเบอร์เปลี่ยนเป็นเบอร์ 428 ให้ดูโช้คหลัง โช้คหลัง Öhlins นะผมของ RSV4 เหมือนกันดัดแปลงใส่นะครับ ใช้งานปกติครับ วางตำแหน่งใหม่สเตอร์หน้าต้องตัดต่อนะครับ ผมต่อออกมาอยู่ 19 มิล 16 มิลฮะ ให้แนวโซ่ตรงเหมือนเดิมนะครับ เบาะเดี๋ยวจะไปปาดเพราะเจ้าของค่อนข้างตัวเล็ก แล้วก็เกียร์โยง เดี๋ยวสั่งของหน่วยเรซซิ่งไปครับ มาอีกวัน 2 วัน ติดตามการสร้างใน Facebook ผมครับในอัลบั้ม มีลงวิธีการทำการตัดโช้คยังไง เข้าไปดูใน Facebook ได้ครับผม ขอบคุณครับ